เราต้องเอาเข้าคืน อืม แล้วก็ปิด ตึ้ง อืม น่ากินมากเลย ที่อยู่ข้างบนนี่คือเบคอนนะคะทุกคน เบคอน ความหนาของมัน น่ากินเนาะ มันกับชีส ใส่ใบอะไรก็ไม่รู้รากอันนี้ด้วย อันนี้ก็คือซื้อสำเร็จมานะ ซื้อสำเร็จมา อืม แล้วก็เป็นชีส เป็นมัน แล้วก็ดูความหนาของ ของหมู อันนี้เนื้อหมูนะคะ อืม ตักตรงไหนดี นี่ แบบนี้ดูความหนาของหมู อืม แล้วก็มันของมันอยู่ข้างล่าง อืม อืม เหมือนพิซซ่านะ ใส่เบคอนแล้วเหมือนพิซซ่า แต่ก็ใส่ชีส ปรุงรสมาอย่างดี ข้างบนก็เป็น เป็นเบคอน อืม อันนี้ก็เป็น เนื้อ เออเป็นหมู อืม ปรุงรสมาแล้ว อืม ถ้าหมู หมูที่เขาปรุงรสแล้ว แล้วก็ทำเป็นแพ็คอย่างนี้ อืม มันจะเนื้อมันจะนุ่มมาก มันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนน่าจะเป็นช่วง ช่วงขาหรือเป็นช่วงเอ็นของมันน่ะ น่องลายหรืออะไรเนี่ยแหละ มันจะเป็น เนื้อเป็น ค่อนข้างที่จะกลมๆ เป็นชิ้นใหญ่ๆ อืม ความหนาของเนี่ย เนี่ย แค่นี้ก็จะแตกแล้วเนี่ย เนี่ย จะเป็นเนื้อที่เป็นนุ่ม นุ่มแล้วก็ละลายในปากเลยนะคะทุกคน อืม อันนี้ก็คือความอร่อยของเนื้อที่เขาทำมาแบบนี้ อืม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตู้อบอีกสักพักหนึ่ง อืม เพราะว่า เรารู้แล้วแหละว่าเนื้อมันนิ่มอยู่แล้ว อืม มันอร่อยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าใส่ให้มัน ไม่ไหม้อีกนิดนึง อืม ข้างในก็ ก็คงจะสุกแล้ว แล้วรสชาติมันอร่อยมากเลยนะทุกคน อือหือ พอดีเป๊ะเลย อืม ดูนี่ นุ่มละลายในปาก อืม เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะคะ